คะ
เห็นต้นอะไรที่พี่กุ้งเอาไปฉีดที่มันเรียกเนื้อเยื่อมามันเป็นโรคอะไรนะฮะ
อ๋อ ต้นทุเรียน
อ๋อมันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นไฟท็อปแล้วเปลือกมันเน่า
อ่า ครับ
อ่าฮะ
แล้วทำยังไง
พอ ก็รักษาแบบคือทายาเชื้อราแหละ แต่พอเชื้อราหยุดแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ผสมน้ำ
อืม
อ๋อ
พ่นมันก็สร้างเปลือกใหม่
พ่นที่ต้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พ่นที่แผลค่ะ
ผสมยังไงคะ
อืม
ผสมยังไงคะพี่กุ้ง
ก็ ผสมเหมือนอัตราที่เราพ่นมังคุดนี่แหละ
เหมือนที่เราใช้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็พ่นชุ่มๆเลยใช่ไหม
พ่นตาม
ใช่ค่ะ
นานไหมคะ
แผล
ชี้ไปที่แผลชี้ไปเลยที่แผลเลยค่ะ
นานไหมคะพี่กุ้งกว่าจะเห็นว่าเขาแห้งหรือเขาหายเนี่ย
คือเขาแห้งเขาแห้งแล้วเขาแห้งจากเชื้อราแต่ที่พ่นไปแล้วคือ
อ๋อเขาแห้งแล้ว
มันจะดึงเนื้อ
เขาจะสร้างเปลือกเร็ว
อ๋อสร้างเปลือกอ๋อ
เปลือกใหม่เปลือกใหม่
ค่ะ
สร้างเนื้อเยื่อแล้วก็
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สร้างเปลือกใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาจะ
งั้นตอนที่เป็นเชื้อราเนี่ยพี่กุ้งได้ขูดเขาเหรอขูดไหมหรือว่า
ขูด
อ๋อก็คือขูดที่มันแฉะ
ขูดแล้วใช้ยาเชื้อรา
ใช่
ทิ้งใช่ไหมคะแล้วก็เอายาเชื้อราแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ใช้ตัวนี้พ่นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะสวนพี่กุ้งก็จะมีทุเรียนที่อายุ7ปีด้วยเนาะ
มี7มี
มี7
10มีหลายรุ่นค่ะ
มี 10มีหลายรุ่นนะคะแต่เมื่อกี้ที่เราเดินดูอยู่เนาะพี่กุ้งก็ได้บอกเล่าถึงความประทับใจแล้วก็ความมั่นใจ
ค่ะ
ว่าใช้คู่หู มา4 ปี 5ปีเนี่ย
5 ปี 5 ปี ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะระยะเวลาบ่งบอก
เราต้องใช้ต่อไปใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกค้าที่ยึดมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรา 100% ค่ะคือคุณกุ้งเนี่ยนะคะคือท่านคิดไว้ตลอดเวลาว่าเมื่อใช้ดีเราก็ต้องใช้ให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็แนะนำด้วยนะคะแนะนำเพื่อนบ้านให้เข้ามาใช้หลายเจ้าเลยค่ะแนะนำด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แนะนำเพื่อนฝูงด้วยว่าโอเคผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีบอกต่อให้ด้วยค่ะคุณกุ้งแนะนำให้
อ๋อ อืม เอ๊ะพี่กุ้งเดี๋ยวกันในการเปิดตาดอกพี่กุ้งใช้มากกว่าเก่าไหมคะหมายถึงว่าใช้เข้มข้นไหมคะเวลาเปิดตาดอกเหมือนทุเรียนนะพี่ตุ๋ย
อ๋อช่วงเปิดตะดอกก็
ให้เข้มข้น
อ๋อ
เข้มข้นกว่าเดิม
ค่ะ 2 ชุด
อ๋อเหรออ๋อคือ2ชุดต่อ
ได้
2 ชุด 1,000 ลิตรค่ะ
น้ำ 1,000 ลิตรเนาะ
พันลิตร
อ๋ออันนี้คือการเปิดตาดอกเลย
ใช่ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใบกับอะไรไม่มีใช่
ไม่
ไม่มีค่ะไม่มี
ไหมคะอ๋อพี่กุ้งเวลาเปิดตาดอกมังคุดเนี่ยเขาทำยังไงคะ
ก็พ่นทั่วทรงพุ่มนี่แหละค่ะ
อ่า
ส่วนมากเราจะแนะนำนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเวลาเปิดตาดอกมังคุดเราจะให้ใช้คือ2ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตรแล้วก็ให้ฉีดในทรงพุ่มเป็นหลักนะคะเพราะว่าท้องกิ่งอยู่ในทรงพุ่ม
อ่าค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็รอบพุ่มแค่นั้นค่ะแล้วก็ดูไปเรื่อยๆว่าอากาศเริ่มได้เขาก็จะปลดปล่อยเรื่องน้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำเป็นตัวนำ
ค่ะ
พออากาศได้เราฉีดของเราไปเรื่อยๆเนี่ยเขาปล่อยน้ำ
อ่า
ดอกออกเลยค่ะถ้าใช้ของเราสะสมดีไม่ต้อง
อ๋อ ก็คือออกง่ายๆเลยไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยใช่ไหมคะ
ง่ายๆเลยค่ะง่ายๆไม่ต้องกังวล ถ้าสะสมมาดีค่ะ
อ๋อโอเค
เราขอเน้นนิดนึงว่าคุณสะสมมาดี
อ๋อไม่ใช่ว่าใช้ของเราไปไม่กี่ชุดเนาะบอกว่าไม่เห็นออกดอก
ยัง ใช่ค่ะ จะมาไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่
อ่า
เลย
ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือพี่กุ้งใช้ก็อย่างน้อยเลยเนี่ยพี่กุ้งอ่ะใช้อันนี้เขาใช้ของเรามา 4-5 ปีแล้วก็แสดงว่า
ถูกค่ะ ฉีดตั้งแต่ต้นยังเล็ก
อ่าใช่ค่ะ
ต้นยังเล็กอยู่เลยค่ะ
ก็คือมีใบออกมาเลยก็ฉีดมาตลอด
ฉีดเลย ฉีดมาตลอดเลยใช่
อ๋อสะสมมาตลอดเลยใช่ไหมคะก็คือเขามีความสมบูรณ์แล้วเนาะแล้วถึงเวลาอ๋อพอปล่อยน้ำเนี่ยคืออากาศได้นี่คือออกเลย
ใช่ ใช่อากาศได้ค่ะต้องเน้นที่อากาศค่ะอากาศได้หมายความว่าตรงนั้นน่ะที่มันจะต้องเป็นที่ที่ไม่แฉะ
อ่า
อ่า
ทุกมังคุดไม่ชอบที่แฉะนะคะเวลาเปิดตาดอกเนาะ
อ๋อ
ต้องแห้งพื้นต้องแห้งส่วนมากจะ
ค่ะ
ค่ะ
มีการ ถ้าบางคนเขาเจอนะคะ ก็ต้องมีการคาดโคน
อ๋อ
เพื่อเปิดให้มันแห้ง
อ๋ออ๋อเพื่อทำให้โคนเขาแห้งใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
บางที่นะคะถึงขนาดก่อไฟนะในราง
อ่า
เพื่อจะเอาความร้อนของมันกระจายเข้าไปใส่ในโคน
อ่าฮะ อ๋อ
ค่ะ บางที่นะคะ แต่เผอิญของคุณกุ้งเนี่ยดีอย่างคือเป็นที่ที่เป็นที่ลาดชันเนาะน้ำก็จะไม่ค่อยได้
ค่ะ
แล้วมันก็เป็น
ขัง
ค่ะ
หินด้วยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าตอนที่เรายืนอยู่ค่ะในสวนนี่เนาะเป็นหินเนาะ
ใช่ค่ะ ได้เปรียบได้เปรียบ
มีแต่หินค่ะ
มีได้เปรียบด้วย
อ๋อ